สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพึ่งอีกแล้วนะคะ กับช่อง Marvel-X Channel วันนี้นะคะ ใกล้ถึงเทศกาลเจแล้วนะคะ ขอมาทำเมนูเจอีกหนึ่งเมนูแล้วกันนะคะ คือผัดหมี่ซั่วค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะว่าเรามีวัตถุดิบและต้องใช้อะไรบ้างค่ะ เริ่มนะคะ หั่นแครอทให้เป็นเส้นๆนะคะ แต่ก่อนเลยวันนี้เราจะใช้เป็นเครื่องปั่น Marvel-X โดยใช้ใบมีดสำหรับหั่นเป็นเส้นๆนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะใส่แครอทเข้าไปนะคะ ในช่องหั่นให้มันพอดีแครอทแบบนี้นะคะ หั่นให้พอดีเข้าช่องได้ ว่าเป็นยังไงบ้าง โอเคได้เรียบร้อยนะคะ จะได้เป็นแครอทหั่นเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะต่อไปนะคะเราจะไปต้มเส้นกันเลยค่ะ เพื่อนๆต้มน้ำให้เดือดนะคะ เปิดฝาหม้อนะคะ แล้วก็ใส่ตัวหมี่ซั่วลงไปได้เลย อันนี้นะคะมันก็จะยาวเกินหม้อเราก็ค่อยๆจับมันนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะคลายตัวลงไปเองแบบนี้เลย เร่งไฟต้มไปประมาณ2นาทีนะคะ ให้มันนิ่มตัวอ่อนตัวลงนะคะปิดฝาเอาไว้นะคะ เพื่อให้น้ำเดือดเร็วนะคะ การที่เราเปิดฝาไว้มันก็เดือดช้า เพราะว่ามันเหยออกด้านนอกหมด ถ้าเราปิดฝาไปปุ๊บนะคะ มันจะทำให้น้ำในหม้อเดือดเร็วมากยิ่งขึ้นด้วย เมนูนี้นะเป็นเมนูง่าย ๆนะคะ อย่างใครที่ทานเจแล้วต้องการผัดกินเองทุกวันนะคะ คุณสามารถต้มเส้นไว้เลย แล้วแช่ตู้เย็นเอาไว้ และถ้ามื้อไหนอยากทานหมี่ซั่วนะคะ ก็คือค่อยเอาออกมาผัด หรือว่าผัดทีเดียวเอาเข้าตู้เย็นแล้วแต่เลยนะคะ คือเพิ่งจะบอกว่ามันเก็บเส้นได้ เท่านั้นเองเส้นมันเก็บได้นะคะ เราสามารถเทสได้นะคะ ในขณะที่ต้มอยู่นะ เดี๋ยวหยิบมันขึ้นมาดูว่าเส้นได้หรือยัง บ้านใครมีหม้อใหญ่ๆใช้หม้อใหญ่ๆก็ได้นะคะ บ้านนี้มีหม้อน้อยเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลวกเส้นนะคะ ทุกคน คราวนี้นะคะ เราก็จะมาสะเด็ดน้ำเขาแล้วเดี๋ยวมาน็อกในน้ำเย็น เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วเอาน้ำเย็นใส่เลยนะคะ คลายความร้อนเขาออกมานะคะ อย่างนี้นะ พอเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวสาวเขาเข้ามาอยู่ในนี้ พอเสร็จแล้วเราก็เอาใส่น้ำมันใส่นะคะ เพื่อไม่ให้เส้นมันติดกันนะคะ ตอนนี้นะเรามาเข้าครัวผัดหมี่ซั่วกันเลยนะคะ เริ่มต้นด้วยเปิดแก๊สเลยทุกคน ไม่เปิดแก๊สผัดไม่ได้นะคะ ใส่น้ำมันพืชนะคะ เพราะว่าเราเป็นเจมน้ำมันหมูไม่เอานะคะ อันดับแรกนะคะ ที่เราจะต้องผัดก็คือเห็ดหอมนะคะ ใส่น้ำมันเสร็จนะคะ เราก็เริ่มต้นผัดเลยค่ะด้วยเห็ดหอม เอาเห็ดหอมเข้าไปคั่วให้มันหอมๆนะคะ ไปผัดให้หอมๆ ถ้าเห็ดหอมนะคะผัดด้วยไฟแรงนะแล้วก็คั่วให้ถึงนะคะ คือความหอมของเห็ดหอมเขาจะออกมาแล้วเวลาตัวอื่นที่เราผัดนะมันจะอร่อยไปด้วยไม่เพิ่งจะใส่ซอสนิดนึงนะคะให้เห็ดหอมเขามีรสชาติ นะคะ แล้วคั่วไปหน่อยแล้วคั่วต่อ เหมือนเราเป็นร้านอาหารตามสั่งนะคะคนสั่ง1จานเราก็ใส่ไปเลยปุ๊บผักเปิกใส่เข้าไปครับ แล้วก็ผัดต่อให้ผักสลด พอได้ประมาณนี้นะคะใส่เส้นได้เลย เมื่อกี้เป็นซอสนะคะ เป็นซอสแม็กกี้เจนะคะแล้วก็ซอสเห็ดหอมเหมือนน้ำมันหอยนะคะแต่เป็นน้ำมันหอยเจ นะคะ อันนี้ผงปรุงรสเจนะคะแล้วก็น้ำตาล ถ้าใครชอบเค็มชอบหวานนะคะแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันนะลองชิมดูได้นะคะนี่แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาจัดจานกันเลยค่ะ นี่แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวมาจัดจานกันเลย เสร็จแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟ เสร็จแล้วค่ะ น่าทานไหมร้อนๆนี่ อ่ะเดี๋ยวมาชิมกันนะคะว่าอร่อยไหม นี่การที่กินหมี่ซั่วนะคะเขาเชื่อกันว่าทำให้อายุยืนยาวนะคะใครอยากอายุยืนยาวนะคะผัดหมี่ซั่วกินทุกวันเลย เส้นเหนียวนุ่มเส้นกำลังดีนะคะเราไม่ได้ต้มนานเกินไป2นาทีเส้น2นาทีเท่านั้นนะคะลองเอาไปทำดูนะคะหรือว่าทำขายก็ได้นะคะใครเนี่ยไม่อยากพลาดเมนูหรือว่าคลิปดีๆแบบนี้นะคะอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะ